เมตตาคน มันเสือกใสนรชนให้ต้องวิ่ง วิ่งทุรนทุรายเพื่อให้ได้มาซึ่งความสำเร็จสำเร็จ ได้มาแล้วตัณหามันก็สั่งอีก เก็บรักษาดีๆเนอะ ตอนแรกตัณหามันก็บอกรีบหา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 รีบเอารีบเอาเพื่อ เราช้าไม่ได้เหมือนปลามันขึ้นมากๆเดี๋ยวคนอื่นเอา น้ำมันขึ้นน้ำฝนตกใหม่มันไหลไปเนี่ย ปลามันกระเสือกเต็ม ก็ไล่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  วิ่งจับปลาอยู่นั่นน่ะ ไม่อย่างมากเลย พอไปตีตั้มทีเดียวเนี่ยได้ตัวนึงมาไอ้ตัวนึงหนีหมดแป๊บเดียวหายเลย ตัณหามันก็เหมือนการไล่ปลา ที่มันเสือก ได้น้ำใหม่น้ำฝนใหม่มันขึ้นมา ในคลองเก่าๆพอต้มทีเดียวกระจายหายหมด เหมือนปลาผีอ่ะ หายตัณหามันก็เหมือนพวกนั้น ตอนยุคหนึ่งที่มันได้ แต่พอถึงยุคหนึ่งมันจะหายไปหมดเลยเหลือแต่ความเจือจางจืดจางไปหมด พอถึงอีกวัยหนึ่ง ตัณหามันไม่สามารถหาได้แบบเดิมแล้วเพราะคนรุ่นใหม่เขามาหาใหม่เขานี่ไปแย่งเอาหมดตัวเองก็ไปงึกงักงึกงักเหมือนคนหาปลาที่ไปหารอยเก่าอยู่อะ บอกเก่าที่เก่าอันเก่าไปหางมแบบเก่าอะงม ตัณหามันก็หาให้งมแบบเก่าๆมันก็ได้ไม่เท่าคนรุ่นใหม่ ก็งึกงักงึกงักงึกงักมันเคยได้อะ ตรงไหนที่มันเคยได้ใจมันก็จะไปหมกมุ่นอยู่ตรงที่มันเคยได้ มันเคยได้ดีมีความสุขมันเคยได้หน้าได้ตาได้เกียรติได้ยศได้ชื่อได้เสียงได้อำนาจได้เงินได้ทองได้คนรักของรักยังโยมแอวนี่แกก็มกอยู่บ่อนเก่า แกก็ยังขายของอยู่ที่ก่อนข้าราชการมหาดไทย ที่อำเภอนี่ ครูนี่มากินร้านแอวโภชนาเพราะเป็นร้านเดียวในกระโทกที่ดังที่สุด แต่แอวแกก็นั่งแกก็อยู่กับภาพเดิมๆแก สัญญาเก่าๆบางทีก็นั่งยิ้มคนเดียว ลูกค้าก็หลายแขกไปก็หลายใครมาก็หลาย นี่มันก็อยู่กับสัญญาเดิมเนี่ย สัญญาที่เคยได้เหมือนเดิม แต่มันก็เป็นรอยอะไรเก่าๆทั้งรอยผิดหวัง รอยสมหวังรอยผิดหวังรอยได้ และรอยเสียที่บ้านเก่าๆมันก็เหลือแต่สัญญาอารมณ์เดิมๆคนนี้ แล้วก็เอามานั่งกินนั่งเคี้ยวนั่งดูนั่งดูดนั่งดมเท้าแล้วก็มานั่งอยู่กับอารมณ์เก่าๆสมัยเป็นหนุ่มๆกูอย่างนั้นอย่างนี้กูหมายเป็นสาวๆกูดีอย่างนั้นอย่างนี้กูงามอย่างนั้นอย่างนี้ใครก็มองกูอย่างนั้นอย่างนี้ มันก็ไปอยู่ในสัญญาเดิมๆตัณหามันก็ไปหมกมุ่นกับของเก่าๆที่มันเคยได้ มันก็เป็นเรื่องอาหารของมัน อาหารก็เป็นพิษ อาหารคืออารมณ์เก่าๆนั่นแหละ มันก็เอามาดมมาดูดเหมือนกับเอา ก้างปลาเก่าๆที่มันกินเนื้อหมดแล้วนะมาดูด ก้างปลาก็ตำเหงือกเถาๆเพราะฟันไม่มีแล้วคนเฒ่ามันเหลือแต่เหงือก ก็มาดูดก้างปลาเก่าๆดูดจุ๊บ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 มา เนื้อมันหมดแล้วนี่ ก็เหลือแต่ก้างมันนะปลาน่ะกินหมดแล้วนี่เฒ่าแล้วก็เหลือแต่ก้างเก่าๆดูดแต่ความสำเร็จเก่าๆมีเก่าๆได้เก่าๆชมเก่าๆอ่ะ ถ้าตอนหนุ่มสาวก็วิ่งหามันปลาวิ่งขึ้นมันขึ้นจากน้ำใหม่อ่ะ ฝนตกมันไหลเข้าไปตาก็วิ่งขึ้นเป็นหาง ตอนหนุ่มสาวนี่วัยอย่างตาซักนี่ก็วิ่งหาปลาแบบนั้นกำลังไล่ ขั่วไล่จับอยู่แถวๆนั้นแถวไอ้ ยาของท้องแหนมึงไอ้พักแว่นมึง กอกกมึงปลาขึ้นนี่ยังมากเลยซักวิ่งไล่จับไล่ขวาซ้ายขวาขวาซ้ายซ้ายขวาวิ่งหา ตัวนั้นก็เองตัวนี้ก็เองตัวนั้นก็เองโอ้ยมันหลายแท้หลายแท้ปลาขึ้นระเบิดใหญ่ วิ่งรอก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 ถือมีตัวไล่ฟันเขานี่ ฟันก็ถูกแต่พักแว่นขาดมุนมัด ได้ตัวนึง ตัวอื่นก็เริ่มลอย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 ไล่กันนี่ เดี๋ยวถึงเวลาหนึ่งปลามจะหายไหม เหมือนปลาผีอะ ลาภยศสรรเสริญก็เช่นเดียวกัน ถึงเวลาหนึ่ง มันจะจากคนไป ก็เหลือแต่รอยอะไรเก่าๆเหมือนที่โยมแอ๋วที่พูดตะกี้ ถ้าสมัยแต่ก่อนเนี่ย หมาย10-20 ปีก่อนเนี่ยแอ๋วโภชนาดังที่สุดในกระโทก เขาจะเลี้ยงส่งข้าราชการจะมาจะไป ข้าราชการทั้งพวกเกษตรทั้งพวกอำเภอทั้งพวกครู กินร้านแอ๋วโภชนาหมด มันขึ้นใหญ่ตอนปลาขึ้นระเบิดใหญ่ ยิ่งขายหัวหมุนติ้วมีแต่เงินมีแต่เงินวายเงินเข้ามาเต็มเม็ดเต็มหน่วยเต็มป้อน อันนี้โยมแอ๋วก็อยู่อันนี้ อยู่ตอนนี้ผมแอ๋วก็อยู่ก้างปลาเก่าๆเอามานึกก็ยิ้ม นั่งปลื้ม เมาดูดก้างปลาคนเดียวตำเหงือกเขา นี่คือสัญญาเก่าๆที่มนุษย์เอามาตัณหานั่นแหละมันสั่งให้ทำตัณหามันสั่งให้คิดตัณหามันสั่งให้ปรุงตัณหามันก็เอาตัณหาเก่าที่มันเคยสำเร็จมาเพื่อดูด เป็นเครื่องอยู่ คราวนี้ถ้าเราดูรุ่นใหม่นะโยมแอ๋วไปดูที่คนรุ่นใหม่มันทำบ้านทำรถทำอะไรมันทำร้านโรง มันก็จะเหมือนโยมแอ๋วแหละ พอไปถึงจุดหนึ่งมันจะแบบเดียวกันมันจะเสื่อมซึมไปสู่จุดหนึ่ง มันเกิดแล้วมันจะเสื่อม มันไม่มีอะไรที่เจริญตลอดเห็นไหมไอ้ร้านหมูกระทะหมูย่างอะไรที่มันพอโควิดปิดมันปิดกันมันขายกันแบบเดียวกัน พอถึงจุดหนึ่ง มันจะเสื่อม ถ้าเราเห็นความเสื่อมเสียก่อนเนี่ย มันจะไม่ทุกข์ แต่ถ้าเราเห็นแต่ความสำเร็จสำเร็จสำเร็จวิ่งตามมันทุกข์เลย ความเสื่อมมันก็ดีนะโยมแอ๋วมันทำให้เราเห็นสัจธรรม ว่าไม่มีลาภอะไรเลยไม่มีลาภไม่มียศไม่สรรเสริญที่อยู่ คงที่ มันจะเปลี่ยนไปอยู่ตลอดเวลาเลย มันจะทำให้เราเตรียมตัวรับความจริงได้ แต่ถ้าเรา ไม่เตรียมตัวรับความจริงนั้นมันผิดหวังจะเป็นทุกข์มาก มันไม่ได้อยู่คงที่เลยสิ่งเหล่านี้มันมาเพื่อจะจากคน ลาภยศสรรเสริญมาเพื่อจะจากคนอยู่เพื่อจะทำให้คนระลึกรู้ว่าเขามาแล้วเขาจะไป ตัณหาก็เช่นเดียวกันมันมาเดี๋ยวมันก็ไป อยากเดี๋ยวมันก็หายอยากมันได้สมอยากมันก็หายอยาก แล้วมีอยู่มันก็กังวลเพราะอยาก มันก็หวงอยาก หวงห่วงในสิ่งที่มี ทุกข์ในสิ่งที่มีกังวลในสิ่งที่มี อะไรอาวรณ์ในสิ่งที่มีมันก็ทุกข์ ตัณหามันก็เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ อันนี้คือมันเลย ตัณหากับทุกข์มันจะเป็นพ่อแม่กัน มันอยู่ด้วยกัน แล้วก็เบื่อเขาเนี่ยพอเฒ่าแล้วก็เริ่มเบื่อชีวิต เบื่อวัยเบื่อแก่เบื่อเจ็บเบื่อตายเบื่อสมบัติเบื่อหน้าเบื่อตาเบื่อคนชมเบื่อคนติเบื่ออะไรหมด ตรงนี้มันอยู่ด้วยความเบื่อหน่ายเท่านี้ นี่คือตัณหาวิภาวะตัณหาเบื่อหน่าย ไม่อยากเห็นไม่อยากรู้ไม่อยากดูไม่อยากมองไม่อยากดมไม่อยากอะไร อยากอยู่เฉยๆมันเซ็งชีวิตมันจะซึม มันก็คือวิภาวะคือความเบื่อหน่าย เป็นวิภาวะตัณหา คือไม่อยากเห็นอะไรไม่อยากดูไม่อยากมองไม่อยาก แล้วนี่คือตัณหามันจะทรมานสัตว์ สามตัวมันเนี่ยทรมานคน พอถึงจุดหนึ่ง แกไปดูพ่อตาแกไปดูแม่ยายแก พ่อตาแกแม่ยายแกไปนั่งเนาะ ก็จะค่ำก็จะมืด ไม่เห็นกันก็ถามหากันอยู่ด้วยกันนานๆไปก็เหม็นหน้ากันผัวก็หน้าดำปี้เมียก็หน้าดำปี้จะหอมทั้งทีก็วาย ยายโปงก็เถาตะลึกก็เถา เหมือนยายอ้วกกับ แฟนแกเนี่ย แบบเนี้ยหันหน้าเหมือนยายนมที่ว่าเห็นหน้าตาชิ่งหนึ่งว่า เถาพูด <laughs> ดำคลือ คนอยู่ก็ทรมานไม่มันดอกบัวมันเหี่ยวเมื่อไหร่ที่จะดมมึงไงเนาะไม่มีหอมแล้วจะหนีไปไหนก็ไม่ได้ เพราะลูกเต้าเขาก็ไปหมดก็เสือสองเท่านะก็นี่ เสือสองเท่าดอกบัวเหี่ยวสองอันกับคู่กันกับ เบื่อแล้วไม่มีกลิ่นหอมมีแต่เหม็นกันนะดอกบัวทั้งคู่ก็เริ่มเหม็นเบื่อแล้ว เริ่มเหม็นเบื่อกันพูดอะไรก็ขัดหูขัดตามัดขัดใจมัด แต่แสนเนี่ยยายสุม พูดสองคำก็เบื่อแล้วนั่งอยู่บ้านก็เบื่อแล้วไปวัดนานๆก็ห่วงกัน ไปแต่วัดนั่นแหละไม่มาบ้าน อะไรยังไม่เสร็จไม่แล้วเลย <laughs> ทั้งนี้ก็ ถูกบนเหม็นเบื่อแต่เบ้นาทำยิ้มแย่ๆเอา ยิ้มเพื่อหลอกเขากลัวจะรบกัน รีบไปแต่งตัวแต่งชุดดำๆออกมาทำยา <laughs> มาจบเขา ครับแค้นใจไหม แค้นใจไหม เองเอาบุญมาแต่แท้จะมาบาดเสียบุญมัด <laughs> เอาบุญมาจากไปหาอาจารย์ผันกลับมาบ้าน เมียบ่นทีเดียวบุญหล่นหายมัด เถอะ โอ้จะกรรมอะไรของกูแต่แสน โทษกรรมเลยกัน ไม่โทษนาในโทษกรรมของกูเด้จะกรรมเก่าอะไรได้เมียปากมากขวนปากหมา ตอนเป็นสาวปากอย่างหอมอย่างหวานเนี่ยเฒ่าแล้วปากอย่างเหม็น ไม่ใช่กับสากกับเบือสีฟันนะ โอ้ น่าจะยืด อาจารย์เห็นอย่างนี้ไม่ซึกไปเอาเมียดอกแหละ ถึงพวกเอาพวกเจ้าเอากันซะเนอะ อาจารย์โสไอ้พวกเจ้าคนเก่งเอาซะ อาจารย์ญาติ กลัวว่า ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปัตถิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณีโชติ ระโสยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะภิวาทนาสีสัญญาพุทธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอโนสุขังภาลัง เจ้านี้มันได้หลายคนเนี่ย